ก็จาก กรณีคืบหน้าจากเมื่อวานนี้ที่รายงานข่าวไปว่ามีคนร้ายเนี่ยนะครับเป็นลูกจ้างอยู่ในสวนยางเนี่ยนะทำทีจะขอซื้อรถนะครับแล้วก็ติดต่อให้เซลล์สาวเนี่ยมาทำสัญญาซื้อขายรถแต่ว่านอกสถานที่นะคุณผู้ชมฮะเธอก็เดินทางมาคนเดียวแต่ปรากฏว่าเนี่ยถูกนะฮะ
ค่ะ
คนร้ายที่ทำทีเป็นลูกค้าเนี่ยลากเข้าป่ายางแล้วก็ก่อเหตุเนี่ยข่มขืนจนกระทั่งสำเร็จความใคร่จากนั้นคนก่อเหตุก็หนีเข้าป่าไปนะครับ ล่าสุดยังคงตามตัวยังไม่เจอนะคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในสวนยางพาราซอยสวนป่าหมู่ที่สามตำบลสำนักทองอำเภอเมืองจังหวัดระยอง คือคนร้ายเนี่ยเอามีดจี้เลยนะครับแล้วก็ก่อเหตุกับผู้เสียหายนางสาวแดงนามสมมุติวัยสามสิบห้าปี เนี่ยนะ ตอนนี้กำลังตามตัวอยู่นะครับคนร้ายชื่อชัยยศเลียวคำหรือว่าชื่อโออายุสี่สิบแปดปี โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนจังหวัดระยองพร้อมเจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องอีกหลายหน่วยร่วมกันนะครับ ใช้วิธีการก็คือติดต่อกลุ่มรถจักรยานยนต์วิบากครับให้ร่วมลงพื้นที่เนี่ยตามหาคนร้ายสาเหตุที่ใช้รถจักรยานยนต์วิบากเนื่องจากว่านายโอเนี่ยหลบหนีเข้าไปในป่าที่เป็นพื้นที่หินแล้วก็เป็นป่ารกชัฏซึ่ง รถเก๋งของเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปไม่ถึงนะครับนี่นี่จักรยานยนต์วิบากนะมาตามคนร้ายนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับทางสิบตำรวจโทจักริดงามสงวนผบ.หมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.สำนักทองบอกว่าได้มีการออกค้นหากันทั้งคืนแล้วนะมีกำลังเสริมจากชาวบ้านมีจิตอาสามีกลุ่มรถวิบากเนี่ยรวมกว่าห้าสิบคนปูพรมออกค้นหา แล้วก็ได้เบาะแสจากการที่ว่าคนร้ายเนี่ยแอบมาขโมยมือถือของคนกรีดยางที่วางมือถือไว้หน้ารถจักรยานยนต์หายไปสองเครื่องในช่วงเช้าของวันที่หนึ่งตุลาคมจึงคาดว่าคนร้ายน่าจะอยู่บริเวณดังกล่าวกองกำลังทั้งหมดก็เลยกระจายกำลังกันปิดล้อมเรียกว่าปิดเขาทั้งลูกนะครับนี่นะฮะเพื่อที่จะกดดันให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยออกมามอบตัวนะครับ คาดว่าในโอคงยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่วันที่สามสิบกันยายนที่ก่อเหตุแล้วก็หลบหนีนะครับ
อืม
ต่อมาช่วงเย็นเมื่อวานนี้ได้เบาะแสเพิ่มเติมว่าในโอได้ลงมาจากป่าเข้ามาในหมู่บ้านซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตร แล้วก็มีการงัดบ้านชาวบ้านขโมยเบียร์กับอาหารไปทางเจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจสอบสัญญาณมือถือที่คนร้ายขโมยไปพบว่าสัญญาณมือถืออยู่บนเขาใกล้กับสถานปฏิบัติธรรมมหาโพธิสัตว์กวนอิมจึงได้นำกำลังขึ้นไปค้นหาทั้งเดินเท้าทั้งขี่รถจักรยานยนต์วิบากปูพรมค้นหาท่ามกลางฝนที่ตกลงมา นางแตนเจ้าซึ่งเป็น เจ้าของบ้านนะครับเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าตัวเองเนี่ยนะครับกำลังยืนอยู่ข้างบ้านได้ยินเสียงหมาเห่า พอมองดูดีๆเนี่ยเห็นว่าเป็นนายโอนะฮะผู้ต้องหาที่ทางการต้องการตัวอยู่เนี่ยกำลังเดินผ่านหน้าบ้านนะครับลักษณะสวมเสื้อยืดสีเทาสีเทาดำกางเกงสีน้ำตาลในมือถือถุงพลาสติกหนึ่งใบเดินผ่านหน้าเธอไปอย่างใจเย็นตอนนั้นเธอตกใจทำอะไรไม่ถูกเลยคุณผู้ชมรีบอุ้มหลานเข้าบ้านด้วยความหวาดกลัวนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อย
หันมาอีกทีก็หายไปแล้ว เพราะว่าทางเนี้ยมันไปทะลุไปตรงร้านอาหารได้ แล้วก็ทะลุไปฟังที่เขาที่เกิดเหตุอ่ะมันข้ามไปได้
อืม
ก็เดินไปถึงนู่นมันยังไม่ไม่ยึดดุหมาเลยอ่ะไม่กลัว
อืม
อืม
หมาเขาเดินลงมาเดินลงมาจากเนี่ย เดินลงมาจากนี้ก็เดินผ่านไปนี่เลย
เหรอแล้วตอนนี้เจ๊อยู่ไหน
อืม
อยู่ในบ้านค่ะ
เหรอแล้วไงมันคอยเห็นแล้ว
พอเห็นแล้วก็วิ่งเข้าบ้านพาหลานวิ่งเข้าบ้านกัน
เหรอ
นี่นะครับทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยฝนก็ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับการติดตามค้นหาตัวคนร้ายเนี่ยมันก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะแล้วก็พื้นที่เนี่ยมันก็เป็นป่ารกนะครับก็เลยสุดท้ายเนี่ยมีการตัดสินใจยุตินะการค้นหา ซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูเช้านะครับว่า จะเริ่มค้นหากันอีกทีหนึ่ง อันนี้คือ
คนร้ายค่ะ
สภาพคนร้ายใช่ไหม
ตอนที่ยังทำงานอยู่ที่สวนนะคะ
ครับ
นี่ให้ดูเต็มตัวเลยนะคะ
อืม
เออแล้วก็เดี๋ยวดูชัดๆเฉพาะหน้าอีกทีหนึ่งอ่ะ
นี่นะครับ ผู้ต้องหาคดีข่มขืนเซลล์สาวซึ่งขายรถนะฮะก็บอกว่าไม่สะดวกไปเซ็นสัญญาที่โชว์รูม
ค่ะ
ก็เลยติดต่อให้เนี่ยมา ถึงที่เลยคุณผู้ชมฮะแล้วก็ก่อเหตุเอามีดจี้ข่มขืนนะครับ
อืม ค่ะ
เมื่อสักครู่ที่รายงานข่าวเรื่องของการตามล่าคนร้ายที่ก่อเหตุข่มขืนเซลล์ขายรถนะฮะแล้วก็หลบหนีเข้าป่าในพื้นที่จังหวัดระยองเนี่ยชื่อว่านายโอนะ
ค่ะ
ล่าสุดเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เองสดๆร้อนๆเลยคุณผู้ชมฮะนี่เขาจับได้แล้วนะครับนี่นะหลังจากที่เริ่มปฏิบัติการเช้าวันนี้จับนายโอนะครับ โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งจากอดีตผู้ใหญ่บ้านบอกว่าสามารถรวบตัวนายโอคนก่อเหตุได้ที่บริเวณหลังโครงการบรุกไซด์วัลเล่รีสอร์ทถนนเขาแหลมตำบลสำนักทองอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ ทางกู้ภัยบอกว่าเนี่ยนายโอคนก่อเหตุเนี่ยเดินลงมาจากเขาด้วยท่าทีอ่อนแรงเนื่องจากไม่มีอะไรกินเลยนะคือหนีตั้งแต่สามสิบกันยายนนะครับแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยกดดันอย่างหนักนะครับสุดท้ายเดินลงมาแล้วก็ถูกรวบตัวตอนนี้นำตัวไปที่สภ.สำนักทอง เข้าโรงพักนะฮะเอาไปสอบสวนนะครับ
ครับ
นี่ล่าสุดนะครับจับได้แล้ว
อืม
คนร้ายลวงเซลล์ขายรถไปข่มขืนนะครับ
อืม
นี่นะฮะ
ค่ะ
สดๆเลยนะครับภาพนี้ครับ
ครับ
จับได้แล้ว